ฝันนี้ครับมักเกี่ยวข้อง กับการสิ้นสุด ของเก่าๆสิ่งของเก่าๆนะครับแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับถ้าผมอธิบายเป็นคำง่ายๆก็คืออะไรเก่าๆที่มันไม่ดีนะครับ มันจะหายไปจากชีวิตคุณนะครับและชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนใหม่สู่การได้ทำเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะครับก็คือการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับหากช่วงนี้ครับคุณมีเรื่องหนักใจหรือมีปัญหาที่กดดันตัวเองเนี่ยนะครับในฝันนี้จะสะท้อนนะครับบอกให้คุณว่าคุณนี่แหละกำลังจะได้หลุดพ้นแล้วนะครับหรือคุณจะมีทางออกบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่อยู่ในช่วงเขาเขาเขาเรียกว่าลังเลแล้วกันนะครับช่วงช่วงของการลังเลใจนะครับหรือความรักหรือการงานอะไรบางอย่างเนี่ยคุณไม่ว่าจะลังเลเรื่องความรักเรื่อง